โอ้กรุงเทพเมืองฟ้า
เราเดินผ่านตลาดปากหม้อซึ่งก็เป็นตลาดเก่าแก่พอมีตึกรามบ้านเช่าเก่าๆอยู่หลายทางบ้างนะครับตอนนี้ผมเดินทะลุออกมาที่วัดสุทัศน์วัดชื่อดังอยู่หน้ากทมเนี่ย พอดีก็เลย รู้สึกวัดนี้แล้วก็กุฏิเนี่ยคณะสามมันมีประวัติบางอย่างซึ่งคนรุ่นหลังอาจจะไม่เคยรู้จัก คนรุ่นหลังคงไม่เคยได้ยินคำว่าบุญเพ็งหีบเหล็กใช่ไหมแต่ผมจำได้ว่าเมื่อตอนผมเด็กๆเนี่ยชื่อนี้ค่อนข้างจะดังแต่จริงๆคดีของเขาได้เกิดขึ้นมานานนมกาเลละผมก็ไม่รู้รายละเอียดนะไม่อยากเล่ามากแต่รู้แต่ว่า คดีเขาดังมากในอดีตเป็นคดีที่แบบ ฆ่าหั่นศพใส่หีบเหล็กอะไรประมาณนี้นะครับ และที่จำได้คลับคล้ายคลับคลาเนี่ยบุญเพ็งหีบเหล็กเคยอยู่ที่คณะเนี้ย วัดสุทัศน์คณะสามนะครับก็เลยไหนๆผ่านมาแล้วก็เลยแวะชมนิดนึงประวัติศาสตร์ และซึ่งผมก็ได้ข่าวมาว่า <coughs> คณะนี้ก็เลยเป็นคณะที่เฮี้ยนมาก ปิดไม่มีพระมาจำพรรษามานานละเป็นกุฏิร้าง กลายเป็นที่เก็บของอะไรเงี้ยนะฮะเพราะได้ข่าวว่า เฮี้ยนเอาเรื่อง อันนี้ได้ข่าวนะไม่รู้นะไม่ confirm แต่ปัจจุบันนี้เมื่อกี้เท่าที่สอบถามทางแถวๆนี้ดูเขาก็บอกว่าปัจจุบันนี้ก็มีเด็กนักเรียนวัดสุทัศน์เด็กเล็กๆเข้ามาใช้ห้องเรียนเป็นห้องเรียนบ้างแล้วก็ กำลังจะทำการบูรณะกุฏินี้คณะสามนี้ขึ้นมาแต่ก็ไม่ทราบว่า หลบมอไซค์ก่อน ก็ไม่ทราบว่าบูรณะมาทำเป็นอะไรนะฮะก็รอดูต่อไปนะครับ ตอนนี้เรามานั่งกันอยู่ร้านอาหารร้านหนึ่งในย่านนี้นะครับย่านแถวๆ วัดสุทัศน์นี่แหละแต่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เขาเอาบ้านเก่ามา ปรับปรุงทำเป็นร้านอาหารก็โอเคก็สวยดีนะครับ สภาพมันก็ยังดูดีมันยังไม่ได้ผุพังไปมากมายเหมือนอย่างบ้านที่เราผ่านมากันในวันนี้นะฮะ แถวนี้คือเขาเรียกว่าตอกศิลปินอยู่ใกล้ที่ว่าการกทมนะ
ถนนดินสอ ข้างนอกที่ถนน
ถนนดินสอ
คือนะถนนดินสอ
เป็นตอกที่แยกเข้ามาจากถนนดินสอ
อ่า
ชื่อว่าตอกศิลปินเพราะว่าในอดีตเคยมีพวกดาราพวกศิลปิน
เมื่อก่อนมีเป็นพวกลานาอยู่เยอะ
อยู่เยอะ เช่นใครบ้างนะพี่สุพลคิ้วเหลี่ยม
อย่าง เรามาหลังแล้วแต่รู้จักว่าคนเดียวนะแต่มี
แล้วมีใครอีกพี่ที่พี่จำได้
จำไม่ได้ เราคนใหม่ไม่
เพราะสุคนคิ้วเหลี่ยมผมยังทันอยู่ตอนผมเด็กๆอ่ะแกดังมาก
จ้ะ
แล้วผมเคยได้ยินวันเนี้ย
นะ
<laughs> วันแรก
ยุคเดียวกับล้อต๊อกกับใครนะ
อ่าใช่ใช่
อ๋อ
ใครอีกคนนะดังๆยุคนั้น
อ๋อแล้วบ้านสีเทาแต่อยู่ข้างในแต่
สีเทา
มันสีเทาอยู่ข้างในแต่เมีย
สีเทาโกร่งกางเกงแดงล้อต๊อกอะไร
ก็ผักหนัง
ครับนะฮะอ๋อสีเทาเหรอ
สีเทาแต่เขาไม่ได้อยู่ที่นี่หรอกแต่เมียเขาอยู่
อ๋อครับ
อันนี้ที่ออกไปมันเป็นร้านข้าวแกงวะครับ
ลงดินสอ
นี่ออกไปออก
ที่เป็นร้านข้าวแกงแม่ประนอมอะไรปะ
ไม่ใช่ข้างนอกเลยเหรอ
ไม่ใช่เหรอ อ่ะ
ออกไปตรงนี้คือมนนมสดป่ะใช่ป่ะ
ร้านยายชิม ร้านยายชิมจ้า
มนนมสดอะไรใช่ไหม
มนสมัยก่อนก็อยู่ด้านนี้อยู่ตรงริมคลองนี่แต่นี่เขาย้ายไปขึ้นไปอีกไฟแดง
อ๋อไปเดี๋ยวออกไปดู
อยู่หน้าถนนนะฮะแล้วเดินไปอีก
ครับครับ ครับ
เลยไฟแดงไฟเขียวขึ้นมาก็จะมี
เนี่ยครับพอดีจังหวะมาเจอบ้านโบราณอันแสนสวยงามซึ่งถูกทิ้งรกร้างไว้ ดูแล้วก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่ เห็นแล้วเศร้าใจนะเพราะว่าผมว่าวันหนึ่งมันก็ต้องพังไปตามกาลเวลา ถ้าไม่มีใครมาสนับสนุนในเรื่องค่าใช้จ่ายที่จะบูรณะ นะครับเพราะว่า ถ้าหวังทางเจ้าของบ้านเก่าแต่ละแห่งเนี่ยผมว่าเขาต้องมีฐานะมีเงินแต่ละหลังดูแล้วใช้เงินเป็นล้าน เสียดายเห็นแล้วเศร้าใจเสียดายอย่างหลังเนี้ยถูกผมไม่รู้ถูกทิ้งรกร้างมานานหรือยัง แต่เห็นแล้วก็รู้สึกเสียดายนะฮะน่าจะมีการบูรณะทำเป็น อะไรก็แล้วแต่อยู่อาศัยจะเป็น แกลเลอรี่เป็นร้านอาหารเป็นเกสต์เฮาส์อะไรก็ได้ทั้งหมด ดูบ้านหลังนี้นะเป็นหนึ่งตัวในตัวอย่างที่เขาเอาบ้านโบราณอายุ หลายสิบปีมาบูรณะ ทำเป็นธุรกิจในสมัยนี้ยุคนี้ แต่เขาก็ต้องมีเงินไงต้องใช้เงินส่วนตัวในการทำไม่มีภาครัฐมาสนับสนุน ในเรื่องการบูรณะนะไม่ได้พูดหมายถึงเรื่องธุรกิจนะ แต่ถ้าภาครัฐมามีเงินมาสนับสนุนบ้านที่มันกำลังจะทรุดโทรมผุพังเนี่ย ช่วยในค่าใช้จ่ายในการบูรณะบ้างก็ดีนะผมว่า อย่างข้างในซอยนี้มีหลายหลังเลยซึ่งมันกำลังทรุดโทรมไปอย่างมากๆแล้วนะฮะ ซึ่งตอนนี้ที่ผมดูเนี่ยปิดร้างไว้หลายหลังเลย ซึ่งถ้าเจ้าของใหม่เป็นนักอนุรักษ์นะฮะคิดได้ จะอยู่อาศัยหรือทำธุรกิจแล้วก็แต่ก็เก็บมันไว้ในสภาพนี้หรือบูรณะให้มันสวยงามขึ้นมั่นคงแข็งแรงขึ้นก็จะเป็นเรื่องดีเป็นอย่างยิ่ง แต่ถ้าหากเจ้าของใหม่เป็นนายทุนนักธุรกิจร้อยล้านพันล้าน ผมมั่นใจว่าในที่ดินที่มีราคาแพงอย่างเช่นย่านนี้หรือย่านอื่น เขาก็อาจจะ รื้อ อยากเรียกว่าโบราณสถานนะโบราณสถานเหล่านี้ออกแล้วก็สร้างตึกใหม่ๆ10 ชั้นคอนโดมิเนียมหอพัก หรือตึก office building อะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเป็นอย่างนั้นก็เสียดายสวยจัง
ผมอยู่ตรงนี้มา30 ปีแล้วเนี่ย ผมเห็นโรงแรมตัวนี้มาอยู่นานแล้วด้วย
อ๋อ แล้วครับ ผมผ่านหลายครั้งเลยไม่เคยเลี้ยวเข้ามาดูทีขับรถผ่านไม่ได้เข้ามา
โรงแรมเก่า
นี่คือเท่าไหร่ครับเนี่ย
เดือน150 บาท
150 บาทคือละ150ดูข้างในได้ไหมพี่ ข้างล่างเนี่ย อ๋อพี่ห้องพักเดียวกันนะพี่
เต็มหมด
เต็มตลอดเลยนะ นะครับลองดูตึกนี้ผมเห็นมานานแล้วแต่ผมรู้สึกว่าลายปูนปั้นที่มีอยู่มันเนียบเกินแต่โครงสร้างตึกที่ผมดูแล้ววิเคราะห์ด้วยตัวเองนะผมว่าน่าจะเป็นตึกเก่า แต่ว่าเขาอาจจะเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยเป็นคนมีเงินก็เลยให้ช่างมาทำลายปูนปั้นขึ้นมาใหม่อันนี้เดานะผมไม่ทราบแน่ชัดนะครับ แต่ว่าดูแล้วก็สวยนะถึงว่าดูแล้วช่างก็มีฝีมือทำได้สวยงามนะครับดูแล้วกลมกลืนกับสถาปัตยกรรมเก่านะครับ
โอ้กรุงเทพเมืองฟ้า